อ่าสวัสดีครับ ผมชื่อนายอลงกรณ์อินไข่ ก็เป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับ เอ่อที่เรียนเกี่ยวกับสาขาการสอนคณิตศาสตร์ วันนี้ก็จะมาเหมือนแลกเปลี่ยนพูดคุยกันแล้วกันเกี่ยวกับ ตัวทางด้าน section ที่สองนะครับ มาจากบทที่สามนั่นเอง เรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันความต่อเนื่องนะครับ หรือนั่นแหละครับฟังก์ชัน continuous นั่นเอง อ่าก่อนอื่นมาที่บทนิยามของมันนะครับ definition นะครับที่ สามจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเราให้ ฟังก์ชัน f นะครับ ที่ d ส่งต่อไปที่จำนวนจริง แล้วให้ c อยู่ในจำนวนจริงนะครับ เราก็จะสามารถพูดได้ว่า f เนี่ยครับ เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ไม่ใช่ฟังก์ชันสิ f เนี่ยต่อเนื่องณที่จุด c นั่นเอง ถ้า ทุกๆ epsilon นะครับ จะมี ตัวเดลต้ามากกว่าศูนย์ทุกๆ epsilon มากกว่าศูนย์ก็จะมีเดลต้าที่มันมากกว่าศูนย์นะครับทำให้ได้ว่า จะมี x อยู่ใน d นั่นเอง โดยที่ค่าสมบูรณ์ของ x ลบ c จะต้องน้อยกว่าเดลต้า ทำให้ได้ว่าเจ้าตัวฟังก์ชัน x เนี่ยครับ fx ลบ fc อยู่ที่อยู่ในค่าสมบูรณ์เนี่ยครับ จะต้องน้อยกว่า ตัว epsilon ด้วย อืม อ่า อันนี้ก็คือหนึ่งอย่าง ที่เราต้องจำ ต่อไปสอง ถ้า f ของเรานะครับ มันต่อเนื่องใน จุดต่างๆใน d นั่นเองอืมแล้วเราจะสามารถเรียก f ได้ว่ามันต่อเนื่องบน d อืม อ่าพูดแบบนี้ก็อาจจะงงนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง นิดนึงนะครับ มันบังหน้าจอ เราสามารถสรุปเขียนได้ว่าถ้าเรามีฟังก์ชัน f อยู่ โดยที่ f ของเราเนี่ย มี d ที่ส่งต่อไปหาจำนวนจริงได้ และมี c อยู่ในจำนวนจริงนั้น มันจะได้ว่า f ของเราเนี่ย มัน ต่อเนื่องที่อ่า continuous นะครับ ต่อเนื่องอยู่ที่ c นั่นเอง โดยที่ ก็ต่อเมื่อ ทุกๆ epsilon เรามากกว่าศูนย์ และจะมีเดลต้าที่มันมากกว่าศูนย์ จะได้ว่าทุกๆ x ที่อยู่ใน d นะครับ ส่งผลให้เกิด x ลบ c ค่าสมบูรณ์ของ x ลบ c น้อยกว่าเดลต้าแล้วค่าสมบูรณ์ของ fx ลบ fc จะต้องน้อยกว่า epsilon นั่นเองพูดไปด้วยเขียนไปด้วยนะเก่งไปหมดเลยทีเดียวเชียวอ่าก็คือมันจะย่อได้เป็นตามนี้นะครับเนาะอ่าตรงนี้ก็ตรงนี้เลยง่ายๆเลยเงื่อนไขนี้เป็นบทนิยามของเราสามารถสรุปได้ตามตัวแดงเลยนะครับต่อไปอันที่สองโอ้โหอันนี้ยาวมากเป็นขอใช้ปากกาน้ำเงินแล้วกันเป็น theorem นะครับทฤษฎีบทของเรานั่นเอง theorem ที่ สามจุดสองจุดสอง ถ้าเราให้ฟังก์ชัน f เหมือนเดิมเลยโดยที่ d เนี่ยส่งต่อไปที่จำนวนจริงและ c เนี่ยมันเป็นสมาชิกของจำนวนจริงตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเขียนไปก่อนนะ then มันจะส่งผลให้ได้ว่าผลที่ตามมาของเรา มันจะได้ว่าจะได้อยู่สามข้อนั่นเองสามข้อนี้มันมีหน้าที่ทำอะไร ก็คือมันจะมีหน้าที่ในการที่สมมูลกับข้อความของเรานะครับอ่าโอ้เขียนไม่ทันเลย สมมูลอยู่กับ equivalent มีอยู่สามข้อ ก็จะเริ่มกันที่ข้อ A ก่อนเลยข้อแรก ข้อแรกเลยง่ายๆเลยก็คือเมื่อ f นี้ต่อเนื่องที่ c นั่นเอง เมื่อ f ต่อเนื่องที่ c ต่อไปอันที่สองนะครับ อันนี้ต้องค่อยๆนิดหนึ่งอ่ะอันที่สองถ้าเรามีอ่าผมเรียกว่าเป็น xn แล้วกัน xn เนี่ยเป็นลำดับใดๆ ลำดับใดๆใน D จะได้ว่า เราจะได้ว่า x เนี่ย xn เนี่ย มันสามารถ convergent ที่ C ได้นั่นเอง แล้วทำให้ได้ว่าลิมิตของ f xn โดยที่ n ถึง infinity นะครับ มันเท่ากับ fc ได้ อืม เท่านี้เลย อันที่สอง ต่อไปข้อที่สาม C อ่า forever อ่ะ อ่า ทุกๆ neighborhood neighborhood V ของ เอฟ ซี จะมี there exist neighborhood U ของ C ของ เอฟ ซี ด้วย ทำให้ได้ว่า นั่นคือ อ่า สักแบบ F U ฟังก์ชันของ U union อยู่กับ D โดยที่มันเป็น subset ของ V นั่นเอง เราจะได้ทั้งหมดสามตัวนี้ขึ้นมา อ่า แต่ว่าพอได้สามตัวนี้แล้ว มันดันยังไม่จบเท่านี้ พอมันได้สาม นอกจากสามตัวนี้แล้ว อ่ะ นอกจาก นอกจากเราจะได้สามตัวนี้แล้วใช่ไหม นอกจาก อ่า ถ้า C เนี่ย เป็นจุดสะสม จุดสะสม accumulation point ที่ D อ่า ที่จุด D แล้วมันจะ จะมีตัวที่มาสมมูลกับมันอีกตัวหนึ่ง อืม R O equivalent to อันนี้ขอให้เขียนเป็นตัว D แล้วกัน ถือว่าเป็นข้อที่มันต่อมาแล้วกันเนาะ เพราะว่าพอมันมีสามอันนี้แล้วมันจะทำให้มันเกิดเป็นเจ้าตัว D ขึ้นมา มันจะสมมูลกันนั่นเอง ก็คือ f ของเราเนี่ย มันจะมีลิมิตที่ c และสามารถเขียนได้เป็นลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้ c เนี่ย มันเท่ากับ f c ได้นั่นเอง อืม คือมันต่อเนื่องกันมา ในตัว theorem ที่ สามจุดสองจุดสอง โอ้ผมต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> ถ้าผมพูดแล้วบางคำมันเขียนแล้วมันไม่ทันจริงๆ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวมาก เขียนไม่ทันเลย อ่า เดี๋ยวเรามาแวะดูตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน ในการที่เราจะเอามันมาใช้ยังไง ผมเอาตัวอย่างขอหลบหน้าตัวเองแป๊บหนึ่ง ตัวอย่าง example สามจุดสองจุดสาม เราจะให้ f x เนี่ยครับ มันเท่ากับ x sin หนึ่งส่วน x สำหรับ x ที่ไม่เท่ากับศูนย์ และ f ศูนย์เท่ากับศูนย์พิสูจน์โดยใช้ f เนี่ยต่อเนื่องที่ศูนย์โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันอ่าอันนี้ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขอเป็นภาษาไทยนะ มันจะมันจะได้คล่องหน่อย เพราะว่าตัวผมเอ่อไปมาไม่เหมือนอาจารย์ อ่าวิธีทำนะครับ วิธีทำ ให้ epsilon มากกว่าศูนย์ และเราจะเลือกเจ้าตัวเดลต้าของเราเนี่ย แต่เรายังไม่รู้ว่าเดลต้าเนี่ยเราจะเลือกอะไร เราเว้นไว้ก่อน อืม โดยให้สำหรับทุก x ที่อยู่ใน D ที่ค่าสมบูรณ์ของ x จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบศูนย์แต่มันจะน้อยกว่าเจ้าตัวเดลต้าอยู่นั่นเอง อืม อ่า คราวนี้ผมมองว่ามันมีสองเคสนะ เคสแรกก็คือเคสที่มันเท่ากับศูนย์กับอีกเคสหนึ่งที่มันไม่เท่ากับศูนย์ ผมก็จะมาดูเคสที่มันเท่ากับศูนย์ก่อน จะได้ว่า ถ้า x เท่ากับศูนย์แล้วเราก็จะมาเข้าเลย ตามที่เราได้มาก็คือในข้อที่ อ่า ตัวนี้เลย ถ้า x ลบ c เนี่ย ค่าสมบูรณ์ของ x ลบ c น้อยกว่าเจ้าตัวเดลต้าแล้วแสดงว่า f x ค่าสมบูรณ์ของ f x ลบ f c มันจะต้องน้อยกว่าตัวที่เป็น เอ่อ epsilon อืมอันแรกของเราก็คือ f x ลบ f ศูนย์ค่าสมบูรณ์ของ f x ลบ f ศูนย์ก็จะได้เป็น f x เรารู้อยู่แล้วว่า f x ก็คือมันคือ f ศูนย์ใช่ไหมเมื่อ x มันเท่ากับศูนย์มันจะได้เท่ากับศูนย์จากข้อความนี้อ่าผมก็เลยได้เป็นศูนย์มาซึ่ง f ศูนย์ก็ดันมีค่าเป็นศูนย์อีกอ่าว่าเราก็ได้เท่ากับศูนย์ซึ่งจะต้องน้อยกว่าเจ้าตัว epsilon ของเราจบในกรณีแรกต่อไปถ้า x ไม่เท่ากับศูนย์ถ้า x ไม่เท่ากับศูนย์เราทำยังไงเนี่ย x ไม่เท่ากับศูนย์อ่ะแล้วเหมือนเดิมเลย f x ลบ f ศูนย์เท่ากับมันก็จะไปเท่ากับตัวที่เรานี่กำหนดไว้ f x ของเราก็คือ x อ่าค่าสมบูรณ์ของ x sin หนึ่งส่วน x ลบอยู่กับศูนย์ใช่ไหมซึ่งพอลบกันแล้วเป็นไงครับก็มาได้ว่า x เนี่ย sin หนึ่งส่วน x ค่าสมบูรณ์ของ x คูณอยู่กับ sin หนึ่งส่วน x นั่นเอง อ่า ต่อมา ผมขอแยกได้ไหม เดี๋ยวผมขอแยกนะ แยกมันไปว่า เนี่ย ตัวเนี้ย ผมแยกมันเป็นค่าสมบูรณ์ของ x คูณอยู่กับค่าสมบูรณ์ของ sin หนึ่งส่วน x อ่า ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเป็นน้อยกว่าเท่ากับ อันนี้จากที่ผมเข้าใจนะ เนื่องจากเจ้าตัว sin เนี่ย ค่า sin เนี่ยมันมีค่าสูงสุด ตัว sin เนี่ยมีค่าสูงสุดเป็นหนึ่ง แล้วก็มีค่าต่ำสุดเป็นลบหนึ่ง แต่เราสนใจตอนที่มันเป็นค่าสูงสุด เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะได้เป็นน้อยกว่าเท่ากับนั่นเอง อ่า อ่า ซึ่งมันก็ได้ว่า sin เนี่ยมันสูงสุดอยู่ที่หนึ่งอ่า ผมก็เลยก็จะส่งผลให้ได้ว่า น้อยกว่าเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ x คูณอยู่กับหนึ่ง ซึ่งมันก็ได้เป็นน้อยกว่าเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ x ซึ่งตัว x ของเราเนี่ย ค่าสมบูรณ์ของ x ของเราเนี่ย มันดันทำไม น้อยกว่าเจ้าตัวอะไร เดลต้า ถูกต้องไหม มันน้อยกว่าเจ้าตัวเดลต้า เราก็ต้องบอกมันด้วยว่ามันน้อยกว่าเจ้าตัวเดลต้านั่นเอง โอ้โห เดลต้าแปลกๆละน้อยกว่าเจ้าตัวเดลต้าของเรา ซึ่งตัวที่มันน้อยกว่าเดลต้า แล้วเราจะไปหายังไงอะเดลต้าว่าจะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็สามารถเอามันไปเท่ากับเจ้าตัวเอปซิลอนเลยได้เลยนั่นเอง เออ เอามันไปเท่ากับเอปซิลอนเลย อืม ไม่ต้องไปหาตัวไหนไกล อ่า มันก็เลยส่งผลให้ได้ว่าทำไมเนี่ย อืม ดังนั้น โอ้โห อ่าดังนั้น f เนี่ย ต่อเนื่องที่ศูนย์นั่นเอง เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่ยกขึ้นมา เป็นตัวอย่างง่ายๆที่แบบใช้วัดความรู้พวกเราได้ดีนะครับ ก็ในส่วน part นี้ก็กินเวลาไปเกือบ ยี่สิบ นาทีแล้ว ก็มัน สิบแปด นาทีนั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกันใน part ต่อไป ของผมยังเหลืออยู่อีกสองอัน สบายๆ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ทุกคนทำด้วยครั้งหน้า อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ ถ้ามีอะไรผิดถูกตรงไหนก็สามารถบอกผมได้เลยนะครับ ทักมาบอกกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ